ใจดีแล้วก็ดูแลดีมากแบบกอไก่ล้านตัว
ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาได้ที่ไหน ในการแบบดูว่าเขา manage กันยังไงอะไรเงี้ย
เจอใน
Facebook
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 เหมือนกัน
เห็น Skooldio เปิดรับฝึกงานก็เลยลองสมัครเข้ามาดูค่ะ
ของเราเจอจาก job fair ของวิศวะจุฬา
คือเราเป็นนักเรียนของ Skooldio ก่อน แล้วก็เห็นว่ามีเปิดรับฝึกงานด้วยก็เลยยื่นมาค่ะ
ก็จะมีการถามข้อมูลทั่วไปที่สำคัญก็มีให้เราทำ assignment สุดโหด
เหมือนตอนนั้นโจทย์น่าจะเป็นแบบว่าให้เราสวมหมวกเป็น user ที่แบบไม่รู้จัก Skooldio มาก่อนแล้วต้องการจะใช้แอปเนี้ย ให้เราลองดูว่ามันมีแบบ pain อะไรบ้างที่เราเจอระหว่างการที่เราลองใช้แอป
ตอนสัมภาษณ์ก็เขาก็ถามเรื่องแบบว่าโปรเจกต์นู่นนี่ที่เคยทำมา สุดท้ายจะมีแบบข้อสอบเอากอ
มันก็จะเป็นตัวตรวจได้ในเว็บนั้นเลยอะไรเงี้ย ให้กดว่าแบบเออลอง run ดูผ่านไหม ให้เราอธิบายอย่างเงี้ยว่าเราตั้งใจจะเขียนอะไร
แต่จับเวลานะ
ถ้าให้แนะนำก็ฝึกโจทย์เอากอมาก่อน นิดนึงแบบ LeetCode อะไรเงี้ย
จริง ๆ ใช้ภาษาอะไรก็ได้แบบช่วงนั้นเราเขียน Python เราก็เลยใช้ Python พี่เขาก็บอกว่าเออก็ให้อธิบาย
แนะนำว่าให้อธิบายเยอะๆเขาจะได้เข้าใจว่าเราเข้าใจโจทย์ไหม
ใช่
ขอย้อน time machine <laughs> จำไม่ได้ละนานมาก แต่จำได้ว่ามีคำถามเหมือนเราเรียนสถาปัตย์มาพี่เขาก็ raise ประเด็นว่าเออคิดว่าการออกแบบ UX UI กับการออกแบบสถาปัตย์หรือว่าการออกแบบ product design น่ะมันมีความคล้ายหรือว่ามีความต่างกันยังไง ซึ่งตรงนั้นคิดว่าก็เลยแบบเออแอบยากเหมือนกัน
ของเราน่าจะเป็นคำถามที่ว่าถ้าสมมติว่าได้เข้ามาฝึกงานที่ Skooldio แล้วคิดว่าแบบจะเอาอะไรจาก Skooldio เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการทำตัว thesis หรือว่าอาจจะเป็นหมายถึงแบบการเอาออกไปใช้ในการทำงานจริงอะไรอย่างนี้ ก็เป็นคำถามที่คิดว่าค่อนข้างยากเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยได้คิดไปแบบไกลขนาดนั้น
ก็ทำเว็บอะแล้วแบบว่าเขาก็ดูผลงานว่าเราเคยทำมาก่อนไหม เราเข้าใจโจทย์ที่เขาให้ไหมอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่โจทย์ไม่ได้ยาก
หลังจากที่เข้ามาฝึกงานแล้วก็มองว่าในตำแหน่ง UX UI Figma ค่อนข้างเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเป็น tools หลักเลยแหละที่แบบดีไซเนอร์ใช้ในการทำงานด้วยกัน แล้วก็มีการ collaboration ด้วยกัน ถ้าเป็น skill ทั่วไปที่คิดว่าน่าจะต้องแบบมีก่อนที่จะเข้ามาฝึกงานก็คือเหมือนเตรียมตัวที่จะแบบทำงานกับคนอื่น เพราะว่าบางทีเราก็ต้องแบบเจอคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ถ้าในตำแหน่ง UX UI ก็คือแบบเกือบทั้งหมดจะเป็นงานที่ทำด้วยกันแชร์กันใครทำตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็น skill ที่ดีถ้ามีมา
ถ้าที่นี่ก็จะเป็นพวก TypeScript JavaScript มีพวก framework ต่างๆ พวก React Nest อะไรพวกเนี้ยจะดีมาก
ที่ฝั่ง Skooldio พัฒนาให้แล้วกัน มันจะเป็น web base ซะส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่ารู้มาก่อนค่อนข้างที่จะเริ่มงานได้เร็วเลย
เสริมของ Back End ก็มันจะมีพวก API ที่เป็น
GraphQL มาเริ่มที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็พี่ๆก็ช่วยกันแนะนำที่นี่ของ Backend เขาจะมีให้เขียน test ด้วย ก็คือเราใช้ตัว Jest ถ้าแบบว่าเคยเขียนมานิดนึงมันก็จะเริ่มไม่ยาก แต่ว่าถึงไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไร
ขอเสริมของฟอนต์หน่อยแบบว่าเราเคยเขียนแค่แบบวานิลาแบบ HTML CSS เลย แต่ว่าที่นี่เขาใช้เป็นแบบ Material UI เนาะถ้าเกิดว่าเคยใช้พวก Component อะไรเงี้ยเข้ามาก็อาจจะเริ่มได้เร็วขึ้น
ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ก็คือตอนเดินเข้ามาก็คือไม่รู้จักใครมาก่อนเลย ก็มีความกังวลว่าเออเราจะแบบเข้ากับเพื่อนๆได้หรือเปล่า แต่ว่าหลังจากกิจกรรมที่ได้เข้ามาทำในวันแรกที่แบบเข้ามารู้จักกันก็ทำให้แบบรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบกดดันอย่างที่ตอนแรกคิด
มาตอนแรกก็เพื่อนๆทุกคนดู friendly มาก พี่ๆทุกคนก็ดู friendly มาก บรรยากาศออฟฟิศก็ดูอบอุ่นดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ก็คือวันแรกเลย ไม่แน่ใจไงว่าแบบที่นี่ธรรมเนียมเขาเป็นไงปรากฏว่า intern 16 คนมีเราใส่ชุดนักศึกษาคนเดียว
เออ
ก็แบบมางงๆแบบไม่ใส่กันเหรอ ก็โอเคปรากฏว่าพอวันนั้นเลยก็เจอพี่ตา แล้วเขาก็แบบบอกว่าเออที่นี่เขาค่อนข้างให้อิสระกับการแต่งกาย คุณจะใส่แค่เสื้อยืดอะไรอย่างนี้ก็ได้
วันแรกก็เดินไปทำความรู้จักเพื่อนๆทุกคน แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนก็ friendly มาก ตอนแรก expect ว่าจะอึดอัดกว่านี้ พี่ๆเขาน่าจะแบบคัดมาแล้วว่า intern ที่นี่น่าจะแบบ socialize ได้อะไรอย่างนี้
คือโชคดีมากที่ได้แบบฝึกงานที่นี่เพราะว่าแบบพี่ๆคือจะใจดีแล้วก็แบบดูแลดีมากแบบกอไก่ล้านตัว
ใช่
<laughs> เพื่อนทีมอื่นจะแซวกันตลอดว่าแบบโต๊ะดีไซเนอร์นี่คือแบบทำไมของกินมันเต็มตลอด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่จะต้องมีแบบมาเสิร์ฟหน้าโต๊ะตลอดในแต่ละครั้งที่เรามีการต้องทำงานก็จะมีแบบคอยมาถามว่าเฮ้ยทำได้ไหมแบบต้องการให้ช่วยหรือแนะนำอะไรหรือเปล่า
จากที่ลองไปฝึกที่นู่นที่นี่ก็รู้สึกว่าเออพี่ๆที่นี่เขา take care ดีจริงๆ คอยแบบมาประกบ เพื่อนๆในทีมเรามีกัน3คน เยอะมากเลย ก็ดีไหม <laughs> ดีไหม
ดีสิครับ
ต้องดีแล้วแหละ
นั่งกดดันเลย
Culture ของที่นี่ที่เรารู้สึกประทับใจมากเลยคือตัว one on one คือ one on one เนี่ยเป็นเหมือนการให้เราให้ feedback กับพี่ๆโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์ชีวิตทุกอย่างอะอัปเดตได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะอธิบายไปได้ว่าเราคาดหวังอะไรกับการมา intern ครั้งนี้ พี่ๆเขาพร้อมที่จะช่วยมากเลยในการที่จะผลักดันเราให้ไปสู่ความคาดหวังของเราได้อะค่อนข้างประทับใจตรงนี้
เราเป็นคนที่ไม่เคยเขียน React มาก่อน แต่ว่าที่นี่ก็แบบมีคอร์สให้เรียน มีอะไรสงสัยติดตรงไหน หรือว่าอยากได้แบบแนวทางในการแก้ไขอ่ะ ก็คือถามพี่ๆได้ตลอดเลย พี่เขาพร้อมที่จะแบบช่วยเรา แล้วรู้สึกว่าแบบ happy หรืออุ่นใจ
บรรยากาศก็คือแบบเป็นกันเองสุดๆ ก็คือเป็นการทำงานที่แบบไม่เครียดอะส่วนมากจะเน้นที่แบบคุณภาพของงาน
เพื่อนทีมอื่นก็คือแบบสนิทกันแบบคุยเล่นได้
ใช่
เหมือนที่นี่เขาค่อนข้างที่จะสนับสนุนในส่วนที่ให้เราเสนอความคิดของเราไปด้วยเนาะค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากๆ
โปรเจกต์ระยะยาวที่ได้ทำตั้งแต่แรกเลยก็คือเป็นโปรเจกต์ Back Office ซึ่งเป็นระบบหลังบ้านของ Skooldio ให้เราทำตั้งแต่แบบการได้เข้าไปศึกษาว่าของเดิมเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็มีปัญหาอะไรที่เราสามารถเข้าแบบแก้ไขได้บ้าง ใช้ skill การเป็น UX เลยตั้งแต่แบบการเข้าไปแบบ interview พี่ๆว่าใช้งานยังไงบ้าง เอาสิ่งที่ feedback จากที่พี่ๆเขาได้เนี่ยมาปรับ แล้วก็เอาไป test กับพี่ๆอีกทีนึง ก็เหมือนเป็นการวัดผลว่าไอสิ่งที่เราทำมามันแบบมัน work จริง ๆ หรือเปล่า
ส่วนโปรเจกต์ที่ 2 จะเป็นโปรเจกต์ Skill Score ที่แบบให้เรามีการช่วยกันคิดคำถามเอาไว้วัดผลคนได้ อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง dashboard พี่ๆเขาแบบให้เราแบบลุยกันเองเลยทำยังไงให้คนแบบเข้าใจผลลัพธ์ของการทำ Skill Score ครั้งนี้ง่ายๆอะไรเงี้ย
นอกจากตัว 2 โปรเจกต์นี้ก็อาจจะมีพวกการเข้าไป user interview กับ user จริง ๆ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ learning material ให้กับคอร์ส UX Bootcamp อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ UX UI ค่อนข้างครบถ้วนผ่านโปรเจกต์พวกนี้
แล้วก็พี่ๆคอย support ดูแลเราตลอดทาง
จะมีเข้ามาแบบ เออไหนมาอัปเดตกันหน่อยซิน้องๆถึงไหนแล้ว ช่วยตบๆเก่าๆให้
โปรเจกต์ที่ผมทำก็จะมีตัวหน้าเว็บของ Skooldio หน้าคอร์สหน้าผู้สอนหน้าอะไรพวกนี้ แต่ว่าผมก็ได้ทำ Backend API เหมือนกัน ส่วนการวัดผลก็จะมี meeting ใหญ่ของทีมทุก2อาทิตย์อยู่แล้ว งานที่เราได้ทำไปเนี่ยมันก็จะแบบว่ามี Impact เยอะเพราะว่าเขาให้งานเราและความรับผิดชอบเหมือนเราเป็นพนักงานจริงๆที่นี่เลย
ของเราทำกับจีนทำเป็นระบบแนะนำคอร์สในตัวของ Learn Anywhere ผลโปรเจกต์นี้คือเริ่มใหม่ทั้งหมด แล้วตอนนี้ก็ได้ launch แล้ว ใช่ เย้
โปรเจกต์ที่ทำก็คืออยู่กับพัมแล้วก็ปาล์มเนาะโปรเจกต์ที่ทำก็คือเป็น Exam Hub ก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของที่อยู่ในแอป TCaster process ของการทำงานที่นี่ก็คือเหมือนกับว่า dev แต่ละคนเนี่ยก็จะได้ assign งานต่างๆ เป็น task แล้วก็แบบว่าเวลาเราเขียนโค้ดอะไรเสร็จเนี่ยเราก็จะ commit โค้ดขึ้นไปในตัว GitHub ก็จะมีพี่ๆจะมาตรวจโค้ดเราว่าแบบมันผ่านไหมเขาก็จะคอยแนะนำให้
ถ้าสมมติว่างานจะไม่ยากหรืออะไรอ่ะจริงๆบอกพี่ได้เลย พี่เขาสามารถหางานที่ยากขึ้น แล้วก็แบบ challenge ขึ้นมาให้ทำเสมอ
ได้น้ำหนักกลับไป
นี่ไงได้เพื่อนได้ connection
ได้เปิดประสบการณ์ใหม่
ได้ฝึกงานที่มากกว่าการเป็นฝึกงานอีกแบบว่าได้เหมือนเป็นพนักงานแบบ2 เดือนเต็มตัว ใช่
คือแบบพี่ๆที่นี่แบบให้ทำงานแบบให้ทำจริงได้แบบ feedback จากพี่ๆเขาจริงๆว่าแบบตรงไหนโอเคตรงไหนปรับรู้สึกว่าแบบเป็นการฝึกงานที่ได้ประสบการณ์จริง ๆ แบบแน่น ๆ
โดยรวมส่วนมากก็คือเป็นการเขียนโค้ดทำงานเป็นทีม การเขียนโค้ดให้มันอ่านรู้เรื่องขึ้น ให้มัน clean ขึ้น แล้วก็รู้จักหรือ connection กับพวกพี่ๆในทีมหรือพี่ๆโดยรวม
เรารู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้มันคือแบบประสบการณ์ทำงานจริง แบบว่าได้ไปเห็นว่าพี่เขาประชุมกันยังไง หรือว่าแบบมีการ discuss กันตรงไหน
คือการมาฝึกที่เนี่ยเราได้ฝึก เรื่อง Team Management เราสามารถเอาไปสานต่อได้
ตัว Team Management เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ถ้าเราไปทำงานในบริษัทอื่นๆอะไรเงี้ยการ manage ตัวเราเองหรือว่า manage คนอื่นในทีมอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆอยู่เหมือนกัน เป็นโอกาสที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาได้ที่ไหน ในการแบบดูว่าเขา manage กันยังไงอะไรเงี้ยครับ
เราเห็น role ต่างๆ ชัดเจนยิ่งขึ้น ใน1วัน dev ต้องทำอะไรบ้างที่แบบ full time ได้ชัดเจนขึ้น ถ้าเราอยู่แค่ในมหาลัยมันนึกภาพไม่ออกแน่นอน
พอมันทำงานเป็นทีมกันมากขึ้นขนาดเนี้ย dev ต้องสื่อสารให้เป็น พอมาที่เนี้ยได้สื่อสารค่อนข้างเยอะแล้วแบบ skill การสื่อสารค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆเลย
ก็คิดว่าอย่างแรกก็คงเตรียมตัวพวกผลงานตัวเองมาก่อนว่ามีอะไรบ้างทำพวกเรซูเม่ต่างๆอะไรเงี้ยใช่ แล้วก็พวกความรู้ต่างๆ ถ้าใครอยากหาเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาเรียนได้ที่แบบ Skooldio เพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ก็เขาแบบสอนค่อนข้างดีมากจริงๆ
จริงๆมาฝึกที่ Skooldio อ่ะทำอะไรแบบใหม่ๆ เยอะมาก ถ้าทุกคนได้ลองมาสัมภาษณ์แล้วแบบได้ลองมาทำดู คิดว่า 99% ชอบแน่นอน
เคลมแรงเลยนะ
พี่ๆแล้วก็แบบสังคมคือแบบดีจริงๆ ไม่แบบไม่กดดันกันเลย คือแบบรู้สึกดีมากที่ได้ฝึกที่นี่
ถ้าใครสนใจฝึกงานด้านเว็บ ทั้ง Front End Back End อะไรพวกนี้ก็เครื่องมือใหม่ๆ บางทีเราไม่ต้องมีประสบการณ์มาเลยก็ได้ เพียงแค่เรามีใจรักที่จะศึกษา
อืม
แค่เท่านี้ก็พอแล้ว
ก็ฝากติดตาม vlog ของพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู vlog ของ EP 1 EP 2เนี่ยก็ไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้
เฮ้
สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ เย้